เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านศรีนวล ตำบลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เข้าร่วมการประกวดแข่งขันเพลงคุณธรรม มีสมาชิกดังต่อไปนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันจิรา พลพงศ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรภาสธรรมนาครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาภา คำค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสงกรานต์ พรหมพิมายครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยพร ราศีค่ะ
เพลงที่จะใช้ในการทำการแข่งขันคือ ชีวิตลิขิตเองของธงชัย มิตรไกร ซึ่งตรงกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาคือ อิทธิบาทสี่
ประกอบด้วยฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ซึ่งเป็นหลักธรรมในการปฏิบัติเพื่อนำสู่ความสำเร็จค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน
นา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 
ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา
แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ
จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน
นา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 
จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลยอย่าไปถามฟ้า บินไปให้สูงที่สุด อย่างที่คิดฝันไว้กับใจ ใจยากเย็นเท่าไร บอกใจว่าจะไม่กลัว ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่รอให้ฟ้าหรือใครลิขิต อยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ชีวิตเป็นดังบทละคร
นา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 
จะยอมให้ใครเขียนบทของเรา ชีวิตจะเป็นเช่นไร ก็ขอให้เป็นเพราะเรา เรื่องราวที่เราต้องเขียน ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่รอให้ฟ้าหรือใครลิขิต อยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่รอให้ฟ้าหรือใครลิขิต อยากมีชีวิตที่ใฝ่และฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
โรงเรียนบ้านศรีนวลขอขอบคุณครับ